ทุกคน ใครเคยเป็นแบบนี้บ้างเวลาเล่นเกม School Girl อะ มันจะไม่มีอาวุธ แล้วแบบนี้จะฆ่ายังไงล่ะจันจัง ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าหนูมีวิธีแก้อยู่นะคะ แต่อาจจะไม่ใช้อาวุธแต่ว่าก็ฆ่าได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูนะคะ เราก็จะไปที่ยิมก่อนเลย ไปที่ยิม นี่ได้แล้ว แล้วหนูก็จะมา หนูก็จะมาสมัครนะคะ สมัครเทควันโดค่ะ
部活の時間です。
แบบนี้เราก็ฆ่าได้แล้วค่ะ กด X ได้นะคะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะคะ แต่เราจะไม่ฆ่าในนี้คนเยอะเกินไป เราจะไปฆ่าที่มีคนน้อยๆนะ นี่ไงคนน้อย นี่นะฆ่าได้ทุกคน กระเด็นไปนู่นเลย และที่สำคัญ ถ้าทุกคนฆ่าเสร็จแล้วอย่าลืมไปล้างตัวให้สบายด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมีคนมาจับ และภารกิจในวันนี้ก็คือ กำจัดคนสีม่วงให้หมดในโรงเรียนเลยค่ะ ถ้างั้นเราไปลองดูกันเลย ไป ก็คือเราต้องล่อเขาออกมาหาเรานะ แล้วก็ ก็เอาไปฆ่าข้างในห้องเราเลย แต่ก่อนอื่นเราต้องทำให้มันเป็นแปดโมงก่อน แปดโมงครับ เขาอยู่ไหนกันเนี่ยแปดโมง ทุกคนแป๊บนะ เดี๋ยวขอ reset วันใหม่ก่อนนะ โอเควันใหม่แล้วไป ไปกำจัดคนผมสีม่วงให้หมด Follow me
ついてきて。
Follow me
ついてきて。
ตามฉันมาหน่อยสิ ตามฉันมาหน่อยดิ
ついてきて。
ผมจะสวยมากเลยอะ อยากให้เธอตามฉันมากอะ
ついてきて。
ตามฉันมาหน่อยนะ ไปดูสิ คนหัวม่วงมีอีกไหม โอ้ยนี่ไง นี่ไง นี่ไง เธอตามมาหน่อยด
ついてきて。
ี ในห้องนี้มีไหม มี โอ้ยตามมาหน่อยสิ
ついてきて。
โอ้ยตามมาหน่อย
ついてきて。
ตอนนี้เราก็ใส่ชุดเทควันโดแล้วก็อย่าเผลอไปกด X นะ เดี๋ยวมันกระจายเลย กระจายเลยทุกคน แต่นั้นอ่ะมันช็อต feel มาก
ついてきて。
ไปเลย ก็จะหาไปเรื่อยๆนะทุกคน ไปทุกห้องเลยทุกคน ไว้ห้องนี้โชคดีอ่ะ ห้องนี้ อืม ไม่โชคดีคนหนึ่ง
ついてきて。
ตามมาหน่อยดี คนสีม่วง คนผมสีม่วง อืม ฉันตายแล้ว
ついてきて。
จึ๊บ ไปเรื่อยๆเลย
ついてきて。
<coughs> ถ้าเกิดว่าเราอ่ะอยากจะหนีใครหรือว่าไปแอบตรงไหน เราสามารถแบบไม่ต้องวิ่งไปก็ได้ทุกคน มันเปลืองเวลาเปล่าๆ นี่ นี่ Infinity จำเลย นี่ก็จะกระโดดแบบนี้เลย เราก็จะดูได้ว่าตรงไหนมีคนหัวโม่งมาก ตรงนี้ไม่มี คนก็คือเราจะต้องแบบ แป๊บนะ งง คนหัวม่วงมีน้อยมากเลยทุกคนในโรงเรียนเนี้ย มีไหม ไม่มี ก่อนเลยนะ เว้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเลิกเรียน ไม่ใช่เลิกเรียนสิ อย่าพึ่งเรียน อย่าพึ่งเรียนเธอ อ๋อ อาจารย์ อ๋อ ไม่มี โอเค เราก็จะไปกำจัดพวกนั้นกันเลย เอ้ย ชึบ โอเค เราก็หาสุดแล้วนะ มันมีแค่เท่านี้แหละทุกคน <coughs> มีแค่เท่านี้จริงๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อ ทุกคนตามมานะ ห้ามใครหนีนะ ถ้าใครหนีนะ วันพรุ่งนี้โดน ทุกคน เราก็อย่าลืมเอาวันนี้ไปด้วยนะ
よいしょ。
ถ้าแชร์เนี่ยมันจะเดินช้าใช่ไหม กระโดดดิ จิ๊บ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  อืม ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะฆ่าคนหัวม่วง ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาอันเนี้ยมาวางไว้ตรงนี้นะมันจะได้ ตามมาทุกคนตามมา ตรงนี้ตรงนี้ตามมา ตามมาทุกคน ตามมาหมดแล้วเหรอ ตามมาหมดแล้วใช่ไหม จะตามมาอีกไหมเนี่ย เจ็บเจ็บขอกระโดดหน่อย หมดแล้วใช่ไหม แล้วก็ มันก็จะเป็นแบบนี้ โอเค หัวเราม่วงเลย ทุกคนหน้าเราม่วงเลย เราก็ต้องล้างตัว เอาศพเข้าไปในบ้าน ไม่ให้ตำรวจเห็นแน่นอน เราจะไม่ให้ตำรวจเห็นนะทุกคน ก่อนอื่นห้องเราก็เต็มไปด้วยศพ ก่อน อย่างแรกนะทุกคน ก็คือ ย้อนเวลาไปแปดโมง เพราะว่า เราอะ จะให้มันไม่เย็นง่ายๆหรอกเดี๋ยวก็มีคนมาเห็น เพราะเราอะต้องเผาไง ต้องอะไร ถ้าเกิดว่ามันแบบ เลิกเรียนเร็วแล้วก็ทุกคนก็จะมาเร็วไง แล้วก็จะแบบจัดการอะไรก็ไม่ได้ เจ็บ จบ ทำไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนเอามากองตรงนั้น เพราะเราจะทำความสะอาด มันมีที่แบบเก็บศพไหมอะ พอใจเราคิดว่าที่นี่น่าจะไม่มีนะทุกคน เฮ้ย
よいしょ。
ไม่สิ ก็คือมีแต่คนหัวม่วงนะ เราก็จะลากออกไปข้างนอก มานี่ ยายเฉิม ยายเฉิมมานี่ อย่าให้เลอะพื้นแม้แต่นิดเดียวนะทุกคน เรียบร้อยแล้ว แต่เรายังยังจะยังไม่เผานะทุกคน เพราะถ้าเกิดว่าเราเผาอ่ะ มันก็จะแบบ ถ้าเราเผามันก็จะแบบ ไม่มี แบบหลักฐานไง เราอยากให้มันแบบมีหลักฐานแต่ว่าแม้จะมีหลักฐานแต่มันก็ไม่มีอะไรหรอก เนาะ ชิเมียชิเมียชิเมีย ใช่นอนลอนลอนลอ ไปเลย เจอไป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  ชุบชุบชุบ เฮ้ยอย่าติดมือ เฮ้ยอย่า ตัวสุดท้ายละ ตัวสุดท้ายแล้วนะทุกคน ไม่รู้นะ โอเค ต่อไปเราก็ต้องกวาด ง่ายๆและไม่ต้องเมื่อยมือแล้ว บอกเลยว่าคนหัวม่วง ไม่รู้ทำไมต้องเป็นคนหัวม่วง แต่รู้แค่ว่า มันไม่รู้อ่ะ
よいしょ。
อ๋อ มันมังคุด แล้วทำไมหนูเอาคนหัวม่วงล่ะจ๊ะ มันเหมือนมังคุดอะค่ะ แล้วจะทำไมจ๊ะมังคุดอะ มันไม่อร่อยค่ะ หรอ มังคุดไม่อร่อยเหรอจ๊ะ ค่ะ มันไม่อร่อยเลยค่ะ แล้วหนูไม่ชอบจะไปใส่คนอื่นทำไมล่ะจ๊ะ ไม่รู้ว่าค่ะ แต่ว่ารู้แค่ว่ามันแสบ ถูเลือด เย็บเย็บเย็บ เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เราก็จะแจ้งตำรวจกันเลย ไม่ดิ ไม่ต้อง โอเค เราจะเรียกบางคนมา <laughs> ทุกคนดูสิ เผาเลย <laughs> แล้วเราก็จะแจ้งตำรวจ ตำรวจ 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 ดูสิคะ ข้างในมีอะไร
よいしょ。
ถูก่อน เราจะแจ้งตำรวจแบบไม่มีอะไร ทำไมตำรวจไม่มาล่ะ เช็ดเช็ด ตำนี่ ตำนะ ตำนะ ตำ มาสิ
พอใจเอ้ยเหลือสามนาทีนะ รู้จักสามนาทีเปล่าวะ สามนาทีแล้วยังไม่เอาโทรศัพท์มาคืนนี่ตีเลยนะ
โอเค ปรากฏว่าตำรวจไม่มานะทุกคน ไม่มาหรอ ขโมยรถนี่ ไม่รู้ว่าตำรวจจะออกมาหรือเปล่า ถ้าเราอะขี่รถตำรวจ ขี่ไม่ได้เหรอ โอ้ย ตำรวจก็ไม่มา โอเค ภารกิจก็สำเร็จนะ แต่ว่าเรียกตำรวจไม่มา บ๊ายบาย